หลวงปู่ชอบฐานสโม ไถ่ชีวิตแม่วัวขาว เราอดีตครูบากล้วย กับครูบาทองพูน เนนกุล บ้านแพง เนนเมี่ยง ม่วงหัก พากันมานอนเฝ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม ที่ห้องพักศาลาบำเพ็ญกุศล วัดป่าโคกมน บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หลวงปู่ท่านจงกรมอยู่ด้านนอกเกือบ5 ทุ่ม เนนกุลมาบอกว่า หลวงปู่ท่านมีเรื่องจะคุยด้วย ถามท่านว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มีเรื่องอะไรหรือ หลวงปู่ท่านถามว่า เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ บอกท่านว่ามีอยู่ 2,000 เก็บไว้กับโยม องค์ท่านบอกมันไม่พอ เราจะใช้มากกว่านั้น ถามท่านว่า หลวงปู่จะใช้เงินมากเท่าไหร่ ท่านบอกใช้เงินเป็นหมื่น ถ้าเป็นหมื่น ผมจะบอกอาจารย์เหลียว เจ้าอาวาสให้เบิกเงินกองกลางออกมาให้หลวงปู่ องค์ท่านบอกว่า มันเป็นเงินของสงฆ์จะเอามาใช้ส่วนตัวไม่ได้ ของสงฆ์จะต้องใช้กับส่วนรวมเท่านั้น เงินจำนวนนี้เราจะเอามาใช้ในเรื่องส่วนตัว ถามองค์ท่านว่า หลวงปู่จะเอาเงินไปใช้ทำอะไร ท่านบอกเราจะเอาไปซื้อวัวอยู่โรงฆ่าสัตว์เมืองเลย แม่วัวขาวร้องไห้มาหาเรา เขามาขอให้เราไปช่วยชีวิตเขา ตอนนี้มันกำลังตั้งท้อง มันไม่อยากถูกฆ่าตาย แล้วตัวก็อึ้งไปเหมือนกัน ถามองค์ท่านว่า เขามาบอกหลวงปู่ตอนไหน องค์ท่านบอก เขามาบอกเราเมื่อสักครู่นี้เอง เราจึงเรียกท่านมาคุยด้วย เพื่อหาทางช่วยเขา ถามท่านว่า ผู้ที่มาบอกหลวงปู่ เขาเป็นวัวหรือเป็นเทวดามาบอก ท่านบอก เขามาบอกเราโดยร่างสมมุติ เป็นผู้หญิงท้องแก่ใส่ชุดขาว ร้องไห้มาบอก ให้ช่วยไถ่ชีวิตข้าน้อยด้วย ข้าน้อยบ่อยากถูกฆ่าตาย บอกหลวงปู่ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ผมจะไปยืมเงินโยมมาไถ่ชีวิตแม่วัวตัวนี้ องค์ท่านบอก พระเป็นหนี้เป็นสิน ไม่ถูกต้องตามวินัย เราจะพิจารณาหาทางช่วยเหลือเขาเอง องค์ท่านบอกเราเมตตาเทวดามามาก เทวดาเขาจะไม่เอื้ออำนวยเราให้บ้างหรือ เราจะพิจารณาวาสนา ผู้เกี่ยวข้องกับแม่วัวตัวนี้ ถ้าเขามีวาสนา ก็รอดมีดรอดเขียง ถ้าบ่มีวาสนา ทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมของสัตว์ องค์ท่านนั่งนิ่งอยู่บนรถเข็นพักหนึ่ง ท่านบอก ถ้าพรุ่งนี้มีคนมาหาเราตอน 10 โมงเป็นต้นไป ให้บอกเขาเรื่องแม่วัวขาว ถ้าคนมาก่อนหน้านั้น ท่านบอกไม่ต้องบอกเขา เพราะไม่มีวาสนาต่อกัน ท่านอย่าไปไหน ให้อยู่กับเราตลอด อยู่สงเคราะห์แม่วัวด้วยกัน เราปากได้ เราพูดได้ แต่อธิบายให้ท่านเป็นคนพูดแทน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2536 วันนี้หลวงปู่หลังจากท่านฉันภัตตาหารเช้าแล้ว ท่านไม่เข้าห้องพักผ่อนเลย นิมนต์ให้ท่านพักก็ไม่ยอมพัก ชี้มือใส่ทางจงกรมอยู่อย่างนั้น หลวงปู่ท่านจงกรมอยู่ที่ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดป่าโคกมน ตั้งแต่ 9 โมง โดยไม่ยอมหยุดพักผ่อน พระเณรต้องหมุนเวียนสลับการเข็นจงกรมให้องค์ท่าน 10 โมงกว่าเห็นลูกศิษย์หลวงปู่จากอำเภอชุมแพ พากันมาถวายอาหารเพลให้หลวงปู่ ทักทายปราศัยกับโยมทางเมืองชุมแพได้สักพัก เห็นรถตู้สีขาววิ่งเข้ามาจอดที่ลานเมรุ สอบถามเขาว่ามาจากกรุงเทพ ยังไม่เคยกราบหลวงปู่สักครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้กราบ และได้เห็นตัวจริงขององค์ท่าน จากนั้นเห็นลูกศิษย์หลวงปู่ในเมืองเลย พากันมาถวายเพลหลวงปู่ พอได้เวลา 11 นาฬิกา เป็นเวลาที่หลวงปู่ฉันเพลเพื่อฉันยาประจำองค์ท่าน ขณะเข้าไปอุ้มองค์ท่านลงจากรถเข็น ถามท่านว่าที่หลวงปู่บอกว่าหลัง 10 โมงใครมาให้เราบอกเขาเรื่องนั้น ใช่คนเหล่านี้หรือเปล่า องค์ท่านบอกทั้งหมดนี่แหละ หลังจากหลวงปู่ท่านฉันอาหารเสร็จ ระหว่างที่โยมถวายของให้องค์ท่าน เราบอกกับโยมว่า หลวงปู่ท่านอยากไถ่ชีวิตแม่วัวสีขาวตัวหนึ่ง ที่กำลังจะถูกฆ่าตาย อยู่ที่โรงฆ่าสัตว์เมืองเลย โยมคนไหนอยากจะทำบุญสงเคราะห์ชีวิตแม่วัวขาวและลูกในท้อง ก็ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้ พวกโยมพากันถามหลวงปู่ถึงเรื่องราวความเป็นมา องค์ท่านเล่าเรื่องความเป็นมาที่แม่วัวขอความช่วยเหลือจากองค์ท่าน ตอนที่หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟัง โยมบางคนถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะสงสารแม่วัวตัวนี้ โยมจากกรุงเทพถามหลวงปู่ว่า ตอนนี้วัวตัวนี้ถูกฆ่าหรือยัง หลวงปู่ท่านบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ถูกฆ่า เขากำลังกำหนดจะฆ่าในคืนนี้ พอหลวงปู่ว่าออกมา แต่ละคนควักกระเป๋า เอาเงินออกมารวมกัน นับได้เงิน10,000 กับ 900 บาท โยมแป๋วบอกว่าถ้าเงินไม่พอ เขาจะรับเพิ่มให้ทั้งหมด หลวงปู่ท่านจึงมอบหมายให้โยมแป๋วกับโยมโดง เป็นตัวแทนองค์ท่าน ไปไถ่ชีวิตแม่วัวขาวออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ โดยองค์ท่านเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นแม่วัวสีขาวเท่านั้น อยู่โรงฆ่าสัตว์ตอนนี้มีวัวสีขาวตัวเดียวเท่านั้น วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2536 เวลาบ่าย 2 โมงกว่า หลังจากส่งน้ำแล้ว หลวงปู่ชอบท่านจงกรมอยู่ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดป่าโคกมน ขณะเณรเข็นหลวงปู่จงกรม ท่านก็ยิ้มอารมณ์ดีอยู่อย่างนั้น หลวงปู่ท่านมองเห็นเรา ท่านกวักมือเรียกให้เข้าไปหา เราก็พูดหยอกท่านว่า วันนี้ทำไมอารมณ์ดีจังครับ หลวงปู่ท่านยิ้ม บอกว่าวันนี้เขาจะเอาแม่วัวขาวมาให้ พอว่าจบ หลวงปู่ท่านก็เอาฝ่ามือขวา ตบที่เบาะพักแขนรถเข็นของท่านเสียงดังตุบๆกิริยานี้ เป็นอีกกิริยาหนึ่ง ที่หลวงปู่ชอบท่านจะแสดงออกมา เมื่อเวลาที่องค์ท่านชอบใจในเรื่องนั้นๆ คนใกล้ชิดจะรู้ในกิริยานี้ของท่าน ราว3 โมงกว่า รถกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มสีน้ำตาล บรรทุกแม่วัวสีขาวตัวหนึ่ง วิ่งมาจอดที่ลานเมรุ มีรถฟอร์ดสีดำลักษณะคล้ายรถเก๋งป้ายทะเบียนจังหวัดร้อยเอ็ด วิ่งตามกันเข้ามาอีกคัน พอเห็นวัวสีขาวแล้วเราก็ถามหลวงปู่ว่าใช่วัวตัวนี้หรือเปล่าครับ ที่หลวงปู่ให้ไถ่ชีวิตเขาเอาไว้ หลวงปู่ท่านบอกว่า วัวตัวนี้แหละ เราพาหลวงปู่ออกไปดูวัว หลวงปู่บอกให้เณร ไปตามเจ้าอาวาสมาที่นี่ บอกว่ามีโยมเขาเอาวัวมาถวายหลวงปู่ พอแม่วัวเห็นหลวงปู่ ก็ร้องมอมออยู่ไม่หยุด คนที่นำวัวมาส่ง พอเอาแม่วัวลงจากรถ แม่วัวก็เดินตรงดิ่งมาหาหลวงปู่ทันที แม่วัวขาวมาร้องมอมออยู่ต่อหน้าหลวงปู่ หลวงปู่ท่านยื่นมือขวาไปแตะที่หน้าของวัว แม่วัวขาวดมที่มือของหลวงปู่และเลียที่มือขององค์ท่าน เรามองว่านี่เป็นกิริยาของสัตว์แสดงออกซึ่งความรัก องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ยิ้มพูดกับแม่วัวขาวว่า บ่ตายแล้วนะอีนาง เราจะรักษาชีวิตเจ้าไว้ ต่อไปนี้ บ่มีไผมาฆ่าเจ้าอีกแล้ว โยมที่เอาวัวมาถวายหลวงปู่ เห็นกิริยาของแม่วัวขาว และได้ยินองค์ท่านหลวงปู่ชอบที่พูดกับแม่วัวขาว พวกโยมก็พากันร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจ เราเองอยู่กับองค์ท่านมาหลายปี เห็นวัวควายมาหลายตัว ที่โยมไถ่ชีวิตมาถวายองค์หลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็รับมอบแบบธรรมดาเฉยๆ เห็นวัวไอ้สีเทากับแม่วัวขาวนี่แหละ ที่หลวงปู่ชอบท่านช่วยชีวิตออกมาจากโรงฆ่าสัตว์ ชนิดรอดตายจากคมมีดอย่างหวุดหวิดเส้นยาแดงผ่าแปด ถามโยมไปไถ่ชีวิตแม่วัวขาวว่าซื้อมาเท่าไหร่ โยมบอกว่าวัวตัวนี้ทางแขกประธานเขาซื้อมาราคา12,000 บาท จะให้ 15,000 เขาก็ไม่ขายเพราะวันนี้มีวัวตัวเดียวที่จะเชือดขายตลาด เขาจึงไม่ยอมขายให้ เลยเพิ่มเป็นเงิน 18,000 เขาก็ไม่ยอมขายให้ เลยเพิ่มเงินเป็น 23,000 บาท เขาจึงตกลงขายให้ พร้อมกันกับนำมาส่งที่วัด โยมบอกเขาอัศจรรย์ใจในเหตุการณ์นี้มาก พวกเขาไปที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองเลย เพื่อจะติดต่อขอซื้อแม่วัวตัวสีขาว ขณะที่กำลังพูดคุยกับเจ้าของเขียงเนื้อ วัวตัวนี้ร้องมอมอขึ้นมา เหมือนกับมันจะบอกว่ามันอยู่ที่นี่ พอหันไปดู เห็นแม่วัวสีขาวตัวนี้กำลังร้องอยู่ ก็คิดว่าจะต้องเป็นแม่วัวตัวนี้แน่นอน ที่หลวงปู่ท่านให้มาไถ่ชีวิต พอเดินไปดูถึงรู้ว่าวัวตัวนี้เป็นวัวตัวเมียสีขาวตามที่หลวงปู่ชอบท่านระบุมา พวกเขาจึงยอมทุ่มทุน ถึงแม้ว่าเจ้าของวัวจะเกี่ยงเรื่องราคาเท่าไหร่ก็ตาม สุดท้ายจึงได้ไถ่ชีวิตช่วยแม่วัวตัวนี้ออกมา ถวายหลวงปู่ชอบที่วัด อาจารย์เหลียวถามหลวงปู่ว่า วัวตัวนี้หลวงปู่จะมอบให้กับใคร หลวงปู่ท่านบอก จะมอบให้ทิดคำหู บ้านผาน้อยเอาไปเลี้ยง อาจารย์เหลียวท่านก็ไม่ว่าอะไร หลวงปู่ท่านบอกเราให้ไปตามทิดคำหู บ้านผาน้อย มารับเอาวัวตัวนี้ไปเลี้ยง เราบอกให้ทิดสุพรรณไปตามคำหู บ้านผาน้อยมาหาหลวงปู่ด่วนที่สุด ทิดสุพรรณมันก็จ้ำรถมอเตอร์ไซค์ไปตามตาคำหู มาพบหลวงปู่ที่ศาลาเมน วัดป่าโคกมน หลวงปู่ท่านบอกทิดคำหู ให้เอาแม่วัวตัวนี้ ไปเลี้ยงให้เราได้ไหม แต่มีข้อแม้ ไม่ให้ฆ่า ไม่ให้ขายวัวตัวนี้ และลูกวัวที่กำลังจะมาเกิด องค์ท่านสั่งกำชับกับทิดคำหูว่า ห้ามฆ่าห้ามขายวัวตัวนี้เป็นอันขาด วัวตัวนี้เคยมีพระคุณกับแกมาก่อน ถ้าแกฆ่าหรือขายเขา เท่ากับแกทำลายผู้มีพระคุณของตนเองในอดีตชาติ ถ้าเลี้ยงวัวตัวนี้ไม่ได้ ก็ให้เอากลับมาคืนให้เรา เราจะให้พระเณรเลี้ยงดูมันเอง ทิดคำหูรับปาก ว่าจะดูแลแม่วัวขาวตัวนี้ จนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง ต่อท้ายเรื่องนี้ แม่วัวขาว ต้นเดือนกันยายน วันที่ 8 ทิดคำหูมาบอกว่า แม่วัวขาวออกลูกแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมา แม่วัวขาวออกลูกเป็นตัวสีน้ำตาล ตอนนี้ วัวแม่ลูกคู่นี้อยู่ที่คอกนาของเขา หลวงปู่ท่านอยากจะไปดูลูกวัว ท่านบอกให้ตามดาบโกเมน เอารถมารับท่านไปที่ผาน้อย เราก็ขึ้นวิทยุเรียกตู้ยามตำรวจ ให้ไปตามดาบโกเมน มารับหลวงปู่ไปที่ผาน้อยด่วน ดาบโกเมนรีบขับรถมารับหลวงปู่ที่วัดทันที หลวงปู่ท่านบอกให้ไปเอากล้วยที่โรงครัวไปเลี้ยงวัว กล้วยมีอยู่เท่าไหร่ ให้ขนมาให้วัวน้อยกับแม่มันกินให้หมด เราก็ว่าหยอกท่าน หลวงปู่จะขนกล้วยไปเยี่ยมหลานหรือไง ท่านก็หัวเราะอย่างใหญ่ องค์ท่านตอบมาอย่างน่ารักมาก เหลือตนซ่านมันสองแม่ลูก ไปถึงนาทิดคำหู หลวงปู่ท่านเอากล้วยให้แม่วัวกิน วัวน้อยสีน้ำตาลเกิดใหม่ ยังกินอาหารไม่เป็น มันก็ไม่สนใจ ดมดูเฉยๆ ส่วนแม่วัวขาวกินกล้วยหมดเครือหนึ่ง ส่วนที่เหลือ หลวงปู่บอกทิดคำหู เก็บไว้ให้กินในวันหลัง หลวงปู่ท่านนั่งมองดูลูกวัวสีน้ำตาล มันวิ่งเป๋ไปเป๋มา ท่านก็หัวเราะ กริยาขององค์ท่านดูมีความสุขเหลือเกินในวันนี้ ถามองค์ท่านว่า วัวน้อยตัวนี้หลวงปู่จะตั้งชื่อว่าอะไร หลวงปู่ท่านตั้งชื่อให้วัวน้อยสีน้ำตาลตัวนี้ว่า บักบุญหลาย ถามท่านว่า ทำไมหลวงปู่ตั้งชื่อนี้ให้มัน หลวงปู่ท่านบอกว่า ถ้ามันบ่บุญหลาย มันคงตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันแล้ว มันคงไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นคึกคักอย่างนี้หรอก องค์ท่านก็หัวเราะกับไอ้บุญหลาย เห็นไอ้บุญหลาย มันวิ่งเล่นไปตามประสาวัวเด็กของมัน จนตัวเองนึกสนุกไปกับมันด้วย ไอ้บุญหลายเอ้ย แกนี่ช่างบุญหลายจริงๆ เกือบตายในท้องแม่แล้วนะเอ็ง ถ้าหลวงปู่ชอบไม่ช่วยเอ็งเอาไว้ในครั้งนั้น ป่านนี้ไม่รู้ว่าแม่เอ็งเขาจะเอาไปลาบไปต้มที่ร้านไหนกันแล้วก็ไม่รู้ เห็นชีวิตสองแม่ลูกรอดตายมาได้ จากอริยเมตตาฐานสโมแล้ว ก็รู้สึกดีใจไปกับเขา หากแม่วัวขาวไม่มีวาสนากับหลวงปู่ชอบมาก่อน พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะไปสงเคราะห์เขาได้ยังไง เพราะบุญของแม่วัวขาวกับหลวงปู่ชอบ มีความเกี่ยวเนื่องกันแท้ๆ พวกเราถึงได้มาสงเคราะห์กันในชาตินี้